สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน สวัสดีพี่พี่เพื่อนเพื่อนๆสวัสดีพี่ป้าน้าอานะจ๊ะ มา มาช้าหน่อยทุกคน มาเหมือนเดิม ช้าก็ฟัน ทนฟังกันหน่อยเด้อทุกคน <laughs> ไม่ไหวติดภารกิจนะ อ่ะ มา อีโคก เฮ้ย อะไร วันนี้มึงออกคลิปรัวๆอีเหี้ยกูจอบไม่ทันเลยนะมึง ฮะ เอาคลิปล่าสุดก่อนเลยกันทุกคนนะ คือมันน่ะนั่งกินมะขามป้อมจิ้มเกลือ แล้วทีนี้มี เอฟ ซี เขา เขานั่งเขาเขาติงมันเรื่องเขาติเออเขาเขาก็พิมพ์ดีนะเขาพิมพ์ดีนะเขาพิมพ์ว่า เอ่อทำไมอ่ะจะเป็นมงเป็นเมนอ่ะทำไมต้องมาพูดนะเอ่อจะขี้จะเยี่ยวนะขี้ตกขี้แตกก็เอามาพูดนะ เนี่ยแหละเขาเรียกว่าสันดานคุณขาคุณติ่งคะไม่ต้องไปดูมันหรอกค่ะอีเนี่ยมันไม่ใช่เป็นคนตรงมันบอกมันมันออกคลิปมามันบอกว่ามันมันเป็นคนตรงนะมันเป็นคนตรงมันพูดอะไรมันก็มันอยากพูดอะไรมันก็พูดนะเป็นคนเปิดเผยอีโคก ตรงกับสันดานตอแหลมันต่างกันนะเว้ย นะ ตรงตรงในสิ่งที่ถูกพูดในสิ่งที่ถูกไม่ใช่ว่าพูดออกมาแล้วแถไงแถตอแหลนะเขาเรียกว่าสันดานสันดานมึงคือไม่รู้กาลเทศะนะสันดานมึงการที่มึงพูด <clears throat> เวลามึงกินข้าวทุกคน เวลามึงกินข้าวมึงก็คุยเรื่อง หอหอคอคอกันนะ ซึ่งมึงกินข้าวแม่โพศพกูก็บอกไปหลายครั้งแล้วว่ากินข้าวมึงก็กินมอมอแม่แม่นะมึงแดกเสร็จแล้วมึงค่อยพูดอีควายและการที่มึงพูดเนี่ยมึงพูดทุกเดือนเวลามึงจะเป็นเมนเนี่ยมึงพูดทุกเดือนซึ่งมันเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเปล่าวะฮะเวลามึงเป็นเมนเนี่ยมึงมามาพูดออกสื่อแล้วมึงอะทำสื่อออกสื่อสาธารณะอย่างเงี้ยฮะซึ่งคนดูเนี่ยเขาก็ไม่อยากรู้หรอกว่ามึงเป็นเมนหรือไม่เป็นเมนหรือเมนมึงจะมาช่วงไหนฮะอีควายอีสตอนะอีเหี้ยเขาเรียกว่าสันดานสันดานสันดานแบบไม่มีการศึกษาอย่างมึงไงอีควาย แล้วมึงก็พูดอย่างเงี้ยเดือนที่แล้วมึงก็พูดนะเดือนนี้มึงก็พูดนะกูถามมึงหน่อยเวลามึงสีกันกับไอ้เป๋ทำไมมึงไม่เอามาพูดฮะหรือไม่ต้องพูดถ่ายให้พวกกูดูฮะเออมึงก็พูดนี่หว่านะแต่มึงอะนะ มึงควรจะพูดไอ้เรื่องที่แบบว่าด้านดำไอ้ด้านชั่วๆของผัวมึงอะเยอะๆของพวกมึงอะเยอะๆไม่ใช่ว่าเวลาทำอะไรผิดหรือพฤติกรรมลูกอะไรออกสื่อนะไอ้แมงดาก็ตัดคลิปแม่ง ตัดอยู่นั่นน่ะนะตัดย่อยตัดยับตัดทำพ่อมึงเหรอทีเรื่องเป็นเมนเป็นประจำเดือนนะกินขี้เยี่ยวกินขี้ปี้นอนนะเอามาพูดเนี่ยมันสมควรไหมแล้วคนดูเนี่ยฮะเขาก็ดู YouTube เนี่ยเขาก็อยากดูเพื่อความบันเทิงนะแต่มึงอะหาแดกทาง YouTube มึงมึงอย่ามาใช้คำว่ามึงเป็นคนตรงมึงเป็นคนเปิดเผยมึงอยากพูดมึงก็พูดแล้วมีการบอกเขาว่าเออเอื้อยถ้าเอื้อยไม่ชอบเอื้อยก็ผ่านไปซะนะอันนี้มันเป็นมันบอกว่ามันอันเนี้ยมันคือนิสัยของมันอีโคกมันไม่ใช่นิสัยเขาเรียกว่าสันดานนะสันดานที่ไม่รู้กาลเทศะสันดานที่ไม่ให้เกียรติ เอฟ ซี ตัวเองนะมึงหาแดกมึงอยู่ในที่แจ้งแล้วมึงจะมาด่าพวกคนที่เขาจอบมึงหรือ ในบรรดาที่เขาเออเขาแฉมึงเนี่ยฮะแล้วมึงก็มาพูดว่าอีพวกกะหรี่พวกกอลอฮะกูถามมึงหน่อยมึงพูดเนี่ยมึงหันไปดูแม่มึงหรือยังฮะแม่มึงน้องมึงอะฮะอีเหี้ยนี่พูดอะไรมึงดูข้างหลังมึงด้วยนะฮะว่าข้างหลังบ้านมึงอะเนาะเน่าเฟะขนาดไหนฮะมึงจะพูดเหี้ยอะไรออกมาเนี่ยมึงมึงอย่าลืมเดี๋ยวมึงหาแดกใน YouTube นะ มึงอย่ามาใช้คำคำว่ามึงอยากทำก็ทำนะมึงเป็นคนแบบนี้มึงอย่าเอาตัวเองเป็นใหญ่ในเมื่อมึงยังหาแดกใน YouTube เขามีสิทธิ์ ให้แดงมึงก็ได้ นะเขาจะให้แดงให้เหลืองไม่ให้มึงมีรายได้ก็ได้ถ้ามึงทำแบบนี้ออกมาบ่อยๆอีควายอีเปิ๊กนะ มึงนั่งออกมาชี้แจงในในเรื่องที่มึงกินมะขามในเรื่องที่มึงนั่งแดกข้าวเนี่ยฮะมึงว่าคนนั้นคนนี้เป็นกอลอ นะมึงดูตัวครอบครัวน้องมึงแม่มึงหรือยังฮะปากมึงอะปากพ่อยปากหมานะสันดานไงสันดานที่ไม่รู้กาลเทศะนะไอการเวลาเขาพูดเวลาเขาพูดนะบอกสอนเรื่องลูกมึงมึงก็หาว่าเขาด่ามึงยังแยกแยะไม่เป็นเลยนะแล้วมึงจะให้คนดูเขาแยกแยะได้ไงกับการพูดที่มึงพูดว่าเออจะเป็นเมนและเมนใกล้จะมาแล้วนะ ค่อยก็พูดว่าใกล้จะมาค่อยไม่ดูค่อยไม่ได้พูดว่าเมนมาดูมันแถทุกคนอีโคกนะมันแถอีสันดานมันบอกว่าอีโคกมันบอกว่าไงทุกคนมันเป็นคนตรงมันเป็นคนที่ว่าวบ่ม่วนนะมึงก็รู้นี่ว่าสันดานมึงอะเป็นคนพูดจาไม่ดีทำไมมึงไม่ปรับเปลี่ยนนิสัยฮะมึงจะให้คนนู้นเป็นแบบนี้คนนี้เป็นแบบนั้นนะแล้วมึงบอกว่าเอ่อลูกมึงอะนะมึงก็สอนแต่สิ่งดีๆนะค่อยก็บอกก็สอนลูกกูถามหน่อยมึงสอนอะไรลูกมึงฮะอะไรก็ปล่อยให้ลูกทำอะไรก็ปล่อยให้ลูกทำโตเป็นควายห้าขวบอะเด็กเขากินข้าวได้แล้วพวกมึงอะลูกมึงจะมีหมอยอยู่แล้วมึงยังมานั่งป้อนอีกอีควายอย่ามาใช้คำว่าเออถ้าป้อนเนี่ยลูกเอ่อลูกลิงถึงจะกินถ้าไม่ป้อนเนี่ยนางไม่ค่อยกินแล้วกินก็เลอะเทอะอะไรงู้นอย่างงี้โอ้ยอีกอกนะปล่อยให้มันเลอะเทอะมันล้างได้มันเช็ดได้อีควายนะไอ้คำพูดแต่ละคำพูดเนี่ยเขาเรียกว่าแถเขาเรียกว่าตอแหลมึงเข้าใจไหม ตอแหลน้ำขุ่นๆเนี่ยมึงเข้าใจไหมอีอีอีขาเบียดอีฟองฟอดนะแหมมีการพูดว่าคนที่เป็นประจำเดือนเนี่ยนะเอ่อมาประจำทุกเดือนมามาแบบว่ามาตรงทุกเดือนเนี่ยมีลูกมีลูกง่ายแต่มึงอะมีลูกยากนะมึงยังผ่าลูกมึงเลยนะมึงไม่ได้ออกธรรมชาตินะลูกมึงผิดปกตินะมึงไปผ่าออกไงครรภ์เป็นพิษไงอีควายมึงจำไม่ได้เหรอฮะเงี้ยอยากจะมีลูกเอามาขอทานเป็นไงสมใจอยากไหมฮะออกมาเนี่ยสมใจอยากไหมลูกออกมาวันแรกมึงยังรับไม่ได้เลยควายปึ๊กมีการบอกว่าค่อยอยากเว้าค่อยก็เว้าโลดนะเรื่องใต้สะดือค่อยก็เว้าที่อีพวกนั้นมันพูดหยาบๆคล้ายๆใต้สะดือทำไมไม่มีพูดว่าอีโคกเขาไม่ได้มาหาแดกนะเขามาหาด่าเขามาแฉมึงเข้าใจไหมนะแต่มึงหาแดกนะมึงควรให้เกียรติคนดูมึงบ้างนะในเมื่อมึงจะหาแดกมึงอยากได้ยอดวิวเยอะๆก็วิวมึงตกไม่ใช่เหรอมึงควรให้เกียรติ เอฟ ซี หรือเปล่าวะมึงอย่ามาใช้สันดานเอ่อเอาสันดานของมึงอะออกมาออกมาแล้วมันยังแล้วยังมานั่งแถบอกว่าค่อยเป็นคนแบบนี้ค่อยเป็นคนตรงถ้ารับไม่ได้ก็ผ่านมองเอ่อผ่านไปแล้วกันนี่เป็นไงนี่ยิงด้วยนะยิงด้วยนะแหมนะคิดว่าตัวเองนะช่องแสนซับนะคนดูเยอะนะขออนุญาตถุยนะควายมันบอกว่าไอการที่ พวกนั้นเอาครอบครัวค่อยไปด่าล้วนแต่เป็นการพูดจาหยาบคายอีกอกนะพวกมึงอะครอบครัวมึงอะพูดจามึงกูด้วยซ้ำทำเป็นรับไม่ได้พูดจาหยาบคายมึงอย่ามาพูดมึงอะเป็นตัวมึงอะตัวดีเลยมึงด่าเขาก่อนโคตรพ่อโคตรแม่เขาก่อนด่าอย่างงู้นด่าอย่างงี้ไอ้เรื่องใต้สะดือเนี่ยกูก็จำมาจากมึงอะอีควายฮะมึงอย่ามานั่งพูดว่ามึงอะเคยพูดดีพูดจาไพเราะมาก่อนโถอีควายขออนุญาตถุยอีกรอบหนึ่งถุยนะอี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 ต่างด้าววงเล็บอีคกนะคะนะอีเสลออีเปิ๊กอีสเงอะนะมึงอย่ามานั่งขอร้องมานั่งเอ่อแก้คำเอ่อคำคอมเมนต์โดยการดึงขึ้นมาและตั้งคลิปเพื่อให้ได้คลิปทีๆคลิปหนึ่งวันหนึ่งให้ได้สักสิบคลิปเพราะว่าอะไรเดี๋ยวไม่พอแดกนะดึงคอมเมนต์จากข้างล่างและเอามาพูดพอเอามาพูดก็ได้หนึ่งคอนเทนต์นะพอได้หนึ่งคอนเทนต์แล้วก็มานั่งตอแหลไงว่าตัวเองเป็นแบบนั้นตัวเองแบบเป็นแบบนี้โถอีควายนะและอย่างกรณีที่ค่อยพูดว่าเออทำไมแมลงวันมันเยอะจังแล้วค่อยก็พูดว่าโอ้สงสัยมันมาตอมมาตอมหอยมันอะเออนะแมลงวันอะมันตอมมันก็ชอบของของมันเหม็นทั้งนั้นแหละอะไรอย่างงู้นอย่างงี้มันพูดใช่ไหมคะคลิปเมื่อวานเนี่ยที่มันแมลงวันมันตอมแล้วบอกแมลงวันตอมหอหอหีบมันอะเออจริงๆอะนะมันมันเหม็นทั้งหอยมึงมันเหม็นทั้งบ้านมึงเพราะว่าพวกมึงไม่มีถังขยะ ถังนะและขยะพวกมึงอ่ะก็ปลิวกันให้ว่อนนะเศษเอาหงอาหารมึงก็สาดไปที่รั้วมันถึงได้เยอะไงมันไม่เกี่ยวหรอกนะไอ้หอยมึงก็ส่วนหนึ่งนะแล้วบวกกับพวกมึงไม่ค่อยอาบน้ำยิ่งอากาศเย็นนั่นแหละมันเหม็นจากพวกมึงมันเหม็นมาจากภายในและเอ่อล้อมรอบบ้านมึงอ่ะมันโสโครกมึงเข้าใจไหมอีควายยังมานั่งแถอีกอี อีปากอีดังหมูอีหัวโปกมันบอกว่าต่อไปนี้มันจะไม่สุภาพอีโคกมึงก็ไม่เคยสุภาพใดๆทั้งสิ้นมึงอะคืออีสถุนมึงเข้าใจไหมมึงไม่เคยเอางี้ดีกว่าตั้งแต่มึงทำคลิปมาเนี่ยมึงไม่เคยสุภาพดีกว่าพอสุภาพเนี่ยนะมันเหมือนกับการเสแสร้งมึงเข้าใจไหมสร้างภาพนะอีอีอีสตอสิบนาทีนะมึงจะไปให้สุดใช่ไหมโอ้โห ความสร้างภาพของมึงเนี่ยใครๆเขาก็ดูออกอีโคกนะมึงอย่าแถนะอีขาเบียดนะ ฝันไปเหอะมึงอะนะ เอฟ ซี มึงอะติ่งมึงอะนะกูเข้าไปดูคอมเมนต์อะฮะกี่คน บางทีชั่วโมงนึงยังไม่ถึงพันด้วยซ้ำคลิปผัวมึงอะฮะขนาดเขาเข้าไปเม้นด่าไอช่องไอเป๋นะทุกคน คนเข้าไปเม้นเข้าไปด่านะนะไอเป๋ยังครับขอบคุณครับโถยหน้านอตัดนะนั่งแดกกุ้งก็โอ้โหแมลงวันก็มันเหม็นมึงไงไอแมงดาไอหน้ามีหอยสองแคมนะไอหน้าหอยทวินแคมไอไอไอหัวโปกไอหัวไอ ไอหน้าเป็นขี้กากนะไอปากห้อยไอแมงดามึงนี่แม่งตอแหลสร้างภาพเวลาจะใช้หลานลูกหลานลูกหลาเออเออกินกับน้าไหมอุ้ยทำเป็นน้าจะนะเป็นน้าใจดีนะแสนดีทำอาหารให้หลานกินโถ่ย ไอ้ขี้เกียจ แม่งไม่รู้จะด่าแม่งยังไงแล้วนะสองคนผัวเมียไปก่อนเด้อสวัสดีจ้า ไปก่อนเด้อ สวัสดีจ้า